ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน นางรูธบทที่สองข้อที่สาม เธอก็ออกเดินตามหลังคนเกี่ยว เพื่อคอยเก็บข้าวตก เผอิญเข้าไปในนาของโบอาส ซึ่งเป็นคนตระกูลเดียวกับเอลีเมเลค
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการพรยามเช้านะคะ เรายังอยู่ในหัวข้อที่บอกว่าดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระเจ้า ซึ่งเป็น อี พี ที่สองนะคะ ที่เราจะเห็นถึงสิ่งที่เหมือนเผอิญ เหมือนบังเอิญ แต่ไม่บังเอิญนั่นเอง เราใน อี พี สอง นี้นะคะ เป็นตอนที่ได้พูดถึงบุคคลที่สาม นั่นก็คือได้กล่าวถึงโบอาสเป็นครั้งแรก และโบอาสเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญในเรื่องในพระธรรมนางรูธเลยก็ว่าได้นะคะ โบอาสเป็นญาติคนหนึ่งของเอลีเมเลกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่งมีในชุมชน โบอาสความหมายนะคะ ชื่อของเขาเนี่ยแปลว่าในพระองค์จึงมีกำลัง พระธรรมนางรูธบทที่สองข้อที่สามได้กล่าวเช่นนี้ว่า เธอก็ออกเดินตามหลังคนเกี่ยวเพื่อคอยเก็บข้าวตก เผอิญเข้าไปในนาของโบอาสซึ่งเป็นคนตระกูลเดียวกับเอลีเมเลก นางรูธได้ก้าวเดินนะคะ การก้าวเดินในครั้งนี้ของเธอเนี่ยมีพระเจ้าทรงนำ เมื่อนางรูธเข้าไปเก็บข้าวนะคะที่ตกในนาส่วนที่เป็นของโบอาสนะคะ พระคัมภีร์บันทึกว่านางรูธนั้นเผอิญเข้าไปในนาของโบอาส แต่นี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ เพราะว่าพระเจ้าทรงนำย่างก้าวของเธอนะคะ แล้วในเหตุการณ์ครั้งนี้เราได้เห็นถึงความห่วงใยของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของหญิงม่ายนะคะ ผู้ยากจน ได้เห็นถึงชีวิตของนางรูธว่าแม้ในเรื่องที่ดูเหมือนเผอิญนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าในชีวิตของเธอ พระราชกิจแห่งการจัดเตรียมของพระเจ้านะคะ ในชีวิตของเราเนี่ยเป็นทั้งความปิติยินดี แล้วก็เป็นความลึกลับนะคะ พระองค์ทรงร่วมงานกับเราอย่างต่อเนื่องนะคะ ทรงทำงานภายในเราและเพื่อเราและทำให้เป้าหมายแห่งพระคุณของพระเจ้านั้นสำเร็จในชีวิตของเรา สิ่งที่เราจะต้องกระทำก็คือการอธิษฐานและแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นเอง แน่นอนว่าในหลายครั้งนะคะ ในสถานการณ์ชีวิตของเราเนี่ย บางครั้งเราจะต้องตัดสินใจกระทำอะไรบางอย่าง ซึ่งบางครั้งเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะแต่ขอให้พี่น้องกระทำอย่างนี้ว่าเรานั้นนะคะจะให้พระเจ้าเป็นผู้นำชีวิตของเราทุกๆก้าวที่เราเดินนะคะให้พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้นำชีวิตของเราเตรียมชีวิตของเราและเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นผู้ที่ควบคุมสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆและทรงนำลูกของพระองค์ไม่มีอะไรที่บังเอิญในชีวิตของเราแต่ทุกๆอย่างนะคะเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้านะคะทุกเรื่องราวพระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราเพื่อที่เราจะเรียนรู้น้ำพระทัยและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อสิ่งที่สำคัญก็คือว่าขอให้เราใช้ชีวิตที่สนิทสัมพันธ์กับพระเจ้าให้มากที่สุดนะคะนี่คือเงื่อนไขแรกนะคะในสองวันนี้ก็คือการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระเจ้าทุกๆย่างก้าวขอพระเจ้าทรงโปรดนำพี่น้องทุกท่านนะคะพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ